สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะมาบอกอุ้ยอุ้ยมดมด มดแดง มดกัด วันนี้ใหม่ก็จะมาบอกข่าวดีกับพี่ๆทุกท่านนะคะให้รู้กันนะคะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะรู้จากช่องน้องบัวพองเชียงตุงหรือว่าน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะข่าวดีอะไรนะคะทำไมถึงใหม่ยังไม่ มาพูดในช่องของตัวเองนะคะวันนี้ก็จะมาบอกข่าวดีนะคะในช่องของน้องใหม่เชียงตุงนะคะก็คือ ใหม่นะคะท้องสองเดือนแล้วนะคะท้องเนาะไม่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะท้องได้แค่สองเดือนเองนะคะแล้วก็คือที่ใหม่ยังไม่ออกมาพูดในช่องของตัวเองนั่นก็คือ ยังไม่รู้นะคะคือยังไม่แน่ใจเนาะว่ามีน้องจริงหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดของอ่าการตรวจ การตรวจเนาะเพราะว่าเราตรวจเองนะคะก็เลยไม่แน่ใจนะคะก็เลย ไปหาหมอถึงจะแน่ใจนะคะว่ามีน้องจริงแบบนี้นะคะใหม่ก็เลยไปหาหมอสองเดือนสองเดือนนี้แล้วนะคะเดือนแรกก็ไปเดือนเดือนที่แล้วเนาะใหม่ก็ได้ไปหาหมอนะคะหาหมอเพราะว่า คือ ประจำเดือนไม่มาแบบนี้เนาะก็คือเรามาตรวจดูก็ขึ้นสองขีดแบบนี้นะคะก็เลยเอ๊ะมันแปลกๆเนาะก็เลยต้องไปหาหมอดูว่าอ่าใช่จริงไหมหรือว่าไม่ใช่แบบนี้นะคะก็คือไปหาหมอเนาะหมอก็ตอนนั้นก็คือตื่นเต้นไม่ได้ไม่ได้ถามหมอนะเพราะเราตรวจเองเนาะอยากจะถามหมอว่าท้องจริงไหมหรือว่าไม่ได้ท้องแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ถามเพราะว่าตื่นเต้นเนาะไปหาหมอครั้งแรกนี่ตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะถามอะไรพอเข้าไปหมอเขาก็ถามอาการของเราเนาะเราคือไม่มีอาการอะไรไม่มีการแพ้ท้องอะไรเลยนะคะก็คือแบบปกติทั่วไปแบบนี้เนาะก็คือไม่มีอาการแบบอาเจียนอะไรต่างๆเวียนหัวต่างๆไม่มีเลยนะคะก็เลยไม่แน่ใจเนาะก็เลยยังไม่กล้าออกมาพูดนะคะคือเราตรวจ ตรวจดูก็ขึ้นสองขีดเราก็บอกว่าน่าจะท้องอะไรแบบนี้เนาะแต่ไม่แน่ใจนะคะก็เลยต้องไปหาหมอเนาะหาหมอดูปรากฏว่าหมอก็ไม่ได้บอกว่าท้องจริงไหมหมอก็แค่ตรวจ อ่าตรวจหน้าอกเนาะแล้วก็ตรวจที่ท้องเนี่ยแล้วก็ถามอาการเราเสร็จใช่ไหมถามเสร็จแล้วก็ให้ยามานะคะให้ยามาบำรุงอ่าแบบนี้นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าท้อง <laughs> ท้องหมอก็ไม่รู้บอกว่าเออท้องจริงอะไรได้เพราะว่าเราไม่ได้ถามเนาะใหม่ก็ไม่ได้ถามเพราะจะถามก็ลืมนะคะเพราะว่าตื่นเต้นนะคะครั้งแรกเลยเนาะ อ่าคือไปหาหมอเขาก็ตรวจความดันแล้วก็ถามอาการถามอาการเสร็จแล้วก็ ตรวจนิดๆหน่อยๆเนาะไม่ได้ตรวจซ้ำอีกว่าอ่าไม่ได้ตรวจฉี่ไม่ได้ตรวจเลือดแบบนี้เนาะก็ถามอาการเสร็จแล้วก็ให้ยามาแค่นั้นเองนะคะแล้วเดินต่อมาก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็ คือจะไปตรวจทุกๆเดือนเนาะจะขึ้นไปที่เชียงตุงนะคะก็คือหมอก็ก็บอกว่าให้ไปเอ็กซเรย์ดูนะคะคือวันที่ยี่สิบแปดเนาะก็ตอนเย็นก็ไปเอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์ที่แบบเชียงตุงเลยเนาะเพราะว่าที่ท่าเรือนี้อาจจะไม่ไม่มีเครื่องมือครบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ส่วนมากที่นั่นก็ไปหาหมอที่ ตามคลินิกนะคะตามคลินิกไปฝากท้องที่ตามคลินิกแบบนี้เนาะแล้วก็ถึงเวลาคลอดมาก็ไปที่โรงพยาบาลแบบนี้นะคะ ใหม่คิดว่าไปที่เชียงตุงน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพร้อมกับที่ท่าเรือนั่นเองนะคะก็เลยตัดสินใจไปที่ เชียงตุงนะคะไปไปฝากท้องที่เชียงตุงเนาะ แล้วทำไมไม่ฝากที่ท่าขี้เหล็กอ่ะใกล้ดีนะคะแล้วก็อะไรก็ทันสมัยแบบนี้นะคะคือมีพี่ๆถามมาเนาะ คือบอกเลยว่าท่าขี้เหล็กเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะคะคือใหม่ก็สู้ไม่ไหวเนาะเพราะว่าใหม่ก็ทำงานแบบทั่วไปเองนะคะทำ YouTube ไปด้วยแล้วก็ทำงานค้าขายทั่วไปเองนะคะถ้าเกิดไม่มี YouTube ทำงาน YouTube ตรงนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะคะก็เลยไปเชียงตุงดีกว่านะคะอีกอย่างค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยแพงเนาะถ้าเป็นท่าขี้เหล็กเนี่ยถ้าไป เขาเรียกว่าอะไรอัลตราซาวด์เหรออัลตราซาวด์เนาะอัลตราซาวด์แล้วก็ไปหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งพันบาทแน่นอนนะคะเพราะว่าที่เชียงตุงอ่ะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะถูกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราหาเงินไทยแบบเนี้ยที่ถ้าเหลือเขาใช้เงินไทยใช่ไหมแล้วเราหาเงินไทยแล้วก็ไปใช้เงินพม่าเนี่ยมันก็โอเคหน่อยใช่ไหมมันก็พอที่จะอยู่ได้ไปได้แบบนี้นะคะ ถ้าไปที่ไม่ถ้าขี้เหล็กนี้มันก็ไม่ต่างกับที่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรแพงหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเข้าโรงพยาบาลไม่ว่าจะซื้อจ่ายใช้ฉอยอะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะคือแบบว่าที่นั่นเป็น ที่ท่าขี้เหล็กเนาะคือเขาเรียกว่าอะไรอะเศรษฐกิจเฟื่องฟูเนาะ เศรษเศรษฐกิจเฟื่องฟูก็เลยทำให้แบบอะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะ อ่าราคาอะไรก็แพงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบที่เชียงตุงอาจจะแบบโหต่างกันมากเลยนะคะ ก็เลยต้องตัดสินใจไปฝากท้องที่เชียงตุงนั่นเองนะคะก็ทุกๆเดือนเนาะต้องขึ้นไปที่เชียงตุงนะคะเดือนละหนึ่งครั้งเนาะอ่าแล้วก็ได้ไปอัลตราซาวด์ดูนะคะนี่อัลตราซาวด์ก็ ก็ไม่รู้ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะก็จะเห็นอะไรไม่รู้แต่มันไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามัน มันแบบเห็นขาเห็นอะไรเนาะแต่ว่าความรู้สึกอะเห็นแบบเหมือนขาเหมือนหัวตัวเล็กๆอะนะแต่แค่สองเดือนเองเนาะยังไม่รู้อะไรสักเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้เต็มเต็มร้อยอะเนาะก็เลย ต้องดูนะคะดูต่อไปเนาะ <laughs> ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งกำลังใจไปให้น้องใหม่เชียงตุงนะคะแล้วก็ขอบคุณที่แบบแสดงความยินดีกับน้องใหม่แบบนี้นะคะขอบคุณค่ะก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นมากเลยเนาะก็คือมี มีน้องหรือว่ามีหรือว่าท้อง <laughs> คือพูดพูดผิดผิดถูกถูกนะคะก็คือท้องครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะถามว่าพี่นนท์พร้อมไหมพี่นนท์บอกว่าไม่ค่อยพร้อมนะคะแต่ว่ามีแต่ก็ไม่ให้คุมนะคะไม่ให้คุมว่าแล้วแต่เนาะคือไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดมีก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะคะแต่ถามใจจริงๆก็ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่เนาะคือพี่นนท์ก็อยากจะแบบทำงานหาเงินเก็บเงินสักก้อนหนึ่งก่อนแบบนี้นะคะแบบค่อยมีแบบนี้นะคะแต่ใหม่อะสำหรับใหม่คือใหม่ก็อายุมากแล้วเนาะสามสิบแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนก็มีลูกสองคนสามคนขึ้นไปแล้วนะคะอายุสามสิบถือว่าแก่แล้วเนาะก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรมีก็มีไม่เป็นไรหรอกแบบนี้นะคะพี่นนท์ก็บอกถ้ามีก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะคะคือถามใจจริงๆก็คือ เอ่อยังไม่พร้อมแบบนี้เนาะถ้าเกิดคือเราไม่รู้ไงว่าอ่าเราจะ อายุอายุแค่นี้แล้วอะเนาะอายุเรามากแล้วอะเราไม่รู้ว่าจะถ้าเกิดเราคุมไว้แบบนี้เนาะ อนาคตอาจจะแบบมีลูกยากอะไรแบบนี้นะคะก็เลยปล่อยเลยตามเลยปล่อยธรรมชาตินะคะปล่อยธรรมชาติแบบนี้แหละนะคะก็ถามพี่นนท์ก็พี่นนท์บอกว่าก็ปล่อยธรรมชาติแหละมีเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิด คือถ้าไม่มีก็ยังไม่เป็นไรแบบนี้เนาะก็ ใจจริงก็ยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะถามว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นทั้งสองคนเลยว่าเอ่อไม่เคยมีลูกมาก่อนแบบนี้เนาะทำไมพี่นนท์ขยันจังขยันมากๆเลยนะคะ ตื่นตีสี่ทุกวันนะคะตื่นไปต้มน้ำข้าวซอยนะคะ <laughs> อันนี้อย่าคิดไปไกลนะคะตื่นทุกวันนะคะตีสี่นะคะ ตื่นมาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรแบบนี้นะคะต้องตื่นตีสี่ทุกวันแหละเพราะว่าถ้าไม่ตื่นตีสี่เนี่ย จะทำไม่ทันนะคะน้ำจะเดือดไม่ทันเวลาที่เขาแบบ หิวข้าวแล้วเวลาเจ็ดโมงแปดโมงแบบนี้เนาะจะไม่ทันนะคะจะไม่ทันเดือดนะคะก็เลยต้องตื่นแต่ตีสี่ทุกวันเลยนะคะคือบอกเลยไหมก็ชอบเขานะคะที่เขาเป็นคนตรงเวลานะตีสี่นี้ต้องตื่นแล้วไม่แบบงอแงหนุ่งเหมือนใหม่นะคะคือใหม่เนี่ยแบบ จะงอแงหน่อยคือไม่อยากตื่นนะเนาะถึงเวลาก็ไม่อยากจะตื่นนะขอสักห้านาทีสักสิบนาทีอะไรเนี่ยคือแบบเป็นคนไม่ตรงเวลานะเนี่ย <laughs> รู้ตัวอยู่นะคะไม่ตรงเวลาแต่ถ้าเป็นพี่นนท์นี่ตรงตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะคะคือเขามีวินัยของเขาแบบนี้เนาะคือสำหรับไหนเนี่ย <laughs> แบบ เอ่อต้องหกโมงเนาะถ้าอยู่เชียงตุงก็ต้องหก หกโมงถึงจะตื่นนะคะถ้าเป็นที่นี่ก็ตีห้าตีห้ากว่าๆนะคะก็คือไม่อยากจะตื่นเลยเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเนาะก็งอแงงอแงนิดนึงนะคะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เนาะบางคนบอกว่าเหมือนพี่หอมเนาะบอกว่าต้องฉีดวัคซีนวัคซีนนะวัคซีนหรือเปล่าพูดผิดไหมเนี่ย ต้องไปฉีดวัคซีนทุกๆเดือนนะคะแล้วก็ต้อง อ่าอะไรอะครั้งแรกที่ไปฝากท้องเนาะ ต้องต้องเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดหรือว่าตรวจฉี่ดูอะไรอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะแต่ที่ใหม่ไปนี่เขาไม่ได้ตรวจเนาะไม่ได้ตรวจเลือดนะคะไม่ได้ตรวจฉี่หรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนให้นะคะก็คือแค่ แค่ตรวจเนาะตรวจถามอาการของเราแล้วก็ไปตรวจตรงหน้าอกของเราเนาะแล้วก็ตรงท้องแค่นั้นเองนะคะแล้วก็หมอก็ให้ยามารับประทานนะคะให้ยาอาหารเสริมหรือว่ายาบำรุง การตั้งครรภ์แบบนี้นะคะก็อากาศเย็นๆสบายๆอยู่ในทุ่งนานะคะทุ่งนาหลังบ้านนั่นเองเนาะตรงนี้เย็นนะคะเพราะว่ามีร่มร่มไม้แล้วก็มีทุ่งนาเนาะ เอ่อปกติไม่ค่อยได้มานั่งนะเนี่ยเวลาจะถ่ายคลิปมานั่งทีหนึ่งบรรยากาศก็ดีเนาะ <laughs> เหมือนมีทุ่งนาหลังบ้านเหมือนน้องใหม่เลยแต่ว่าที่นั่นจะเป็น เป็นทุ่งนาแบบมีเจดีย์ด้วยเนาะแต่ที่นี่ไม่มีนะคะนี่ก็หลังบ้านเหมือนกันนะคะทุ่งนาหลังบ้านนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอนาคตข้างหน้าใหม่ก็อาจจะไม่ได้ทำ YouTube ให้พี่ๆทุกคนได้ชมแล้วนะคะ แต่ว่าจะให้พี่นนท์ทำแทนเนาะเพราะว่าคือมันเป็นอีกอ่าช่องทางหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับน้องใหม่เชียงตุงนะคะ คือใหม่ก็ไม่มีรายได้ทางช่องทางไหนเนาะมีช่องทาง YouTube แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปวันๆแบบนี้นะคะคือก็เลยให้พี่นนท์ทำแทนนะคะอาจจะหาข้อมูลอะไรต่างๆนะคะมาให้อาจจะเกี่ยวกับเจ้านางเมืองเชียงตุงก็ได้ก็คือประวัติเชียงตุงนั่นเองนะคะอาจจะมา เล่าสู่กันฟังอาจจะมาให้เล่าสู่ให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะคะคือตอนนี้ก็ให้พี่นนท์ศึกษาหาข้อมูลอยู่นะคะถ้าเกิด ใหม่ท้องโตมาแบบเนี้ยท้องโตขึ้นมาเนาะอาจจะทำไม่ค่อยได้แล้วนะคะคือ ถ้าถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้เนาะอาจจะอึดอัดหรือว่าพูดไปก็คือจะเหนื่อยง่ายแบบนี้เนาะอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะก็เลยให้พี่นนท์ทำแทนดีกว่าเนาะ <laughs> คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะก็คือชมพี่นนท์ไปนะคะแล้วก็อาจจะขายก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยได้เนาะก็เลยถ้าเกิดขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ใหม่ก็ไม่มีรายได้จากตรงนี้เนาะอาจจะมีรายได้จาก YouTube แล้วก็อาจจะขายของเล็กๆน้อยๆทางออนไลน์หรือว่าขายเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วว่าจะทำอะไรก็ ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเวลาท้องหรือว่าท้องโตขึ้นมาเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็จะทำนะคะคือจะไม่หยุดนิ่งเนาะเพราะว่าไม่อยากให้มัน อยู่นิ่งๆแล้วก็ เสียเวลาไปเปล่าๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราคลอดลูกมาแบบนี้เราก็ต้องได้พักยาวเลยนะคะ <laughs> ก็ต้องหาเงินไว้ช่วงนี้นะคะเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกอีกเนาะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอีกนะคะก็ต้องหาช่วงที่เรามีกำลังไหวนะคะตอนที่ท้องโตก็อาจจะทำไม่ได้มากเนาะทำได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะก็ ทำเท่าที่เราทำไหวเนาะนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกด subscribe น้องใหม่เชียงตุงนะคะแล้วก็คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะ ขนาดพูดแค่นี้ยังเหนื่อยเลย <laughs> ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ